สาลิกาดงเซ็นมอนสเตอร์ เอนเนอร์จีขยายฐานแฟนบอลทั่วโลก สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรทางการค้าครั้งแรกภายใต้ปีเตอร์ซิลเวอร์สโตน ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์คนใหม่ หลังจากบรรลุข้อตกลงกับบริษัทเครื่องดื่มมอนสเตอร์ เอนเนอร์จีเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสโมสร สำหรับมอนสเตอร์ เอนเนอร์จีเป็นแบรนด์ชื่อดังในระดับโลกในแวดวงกีฬา โดยซิลเวอร์สโตนให้ความเห็นเกี่ยวกับความร่วมมือครั้งนี้ว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงการเดินทางที่น่าตื่นเต้น และพวกเรากำลังต้องการขยายการเข้าถึงทั่วโลก และฐานแฟนบอลของเราในการเดินทางครั้งนี้ เรามีความกระตือรือร้นที่จะร่วมงานกับพันธมิตรที่มีความทะเยอทะยานในการเติบโตทั่วโลกเช่นเดียวกับเรา จากรายงานระบุว่า เมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาซิลเวอร์สโตนเคยร่วมงานกับอาร์เซนอล โดยเขามีชื่อเสียงด้านการตลาดให้กับองค์กรชั้นนำของโลก ผลงานล่าสุดคือการทำงานให้กับวันฟุตบอล ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสื่อฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเขาดำรงตำแหน่งรองประธานอาวุโสฝ่ายพัฒนาทั่วโลก อย่างไรก็ตามซิลเวอร์สโตนถือเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นพันธมิตรในกลุ่มผู้สนับสนุนของโลกอย่างฟลายเอมิเรตและผู้ผลิตอาดิดาสโดยมีรายงานว่ารายได้ของชุดแข่งขันของอาร์เซนอลในตอนนั้นเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า และคาดว่านิวคาสเซิลจะได้รับสปอนเซอร์มากขึ้น เนื่องจากพวกเขามองหาผลตอบแทนทางการเงินที่มุ่งหน้าสู่ยุคใหม่ของสโมสรเช่นกัน